บาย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 
คีบแถวที่หนึ่ง แถวหนึ่งคีบไป
บายบาย
ที่โทรมาแล้วบอกคะที่พี่
ยกขึ้น
เมียโทรมา
ผู้หญิงโทรมาอ๋อหกแปดแล้วนะเนาะหกแปดละ
เออ
คีบนั่นแหละนิ้วก้อยไม่ต้องนิ้วก้อยเอาออก
เออ
อ่า
เออ
ให้เหลืออยู่สองนิ้ว
มันมัน
ตัดเลย
เนี่ย
กรรไกรมันไม่ค่อย
ตัดเลย
ไม่ค่อยไม่ค่อย
นิ้วก้อยออก
มีที่มันโอเคอ่ะก็เลยหายากกรรไกรอ่ะ
ตัดเลย
เข้าใจ
แถว
ผม
อืม
ที่
คนละโลกเลยผมเลยไม่ค่อยเข้าใจ
แถวที่สอง
อ๋อ
อยู่คนละ industry อ๋อแต่เนี่ยเห็นละ
แล้ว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 แฟนเป็นคนเป็นภรรยาเป็นเป็นช่างเหรอคะหรือยังไง
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ก็
อ๋อ
ก็ก็ปกติคนปกตินี่แหละต้อง
แถวที่สาม
แถวที่
ต้องแก
อ้าวแล้วไม่รู้จะแฟนเป็นภาษาไทยเป็นภาษา
สาม
อ๋อป้าคุณป้าครับ
ไทย คุณป้าเป็นช่างหรือยังไง
คุณป้าเขาก็เรียนจาก เอฟ ซี เขานั่นแหละแต่ว่าเขาไปตัดผม อาสาสมัครตัดผม volunteer ฟรีให้พวก
อ๋อจิตอาสา
จิตอาสาใช่ครับใช่
อ่า
แต่
แล้วคือเขา
ดี
แกก็เคยโชว์ช่องอาจารย์ให้ผมดู
ทำได้ อ่า
เมื่อต้นเดือนเมษามั้งแต่ผมก็รับฟังเฉยๆเออ
อ่า ถ้ากรรไกรอ่ะ
ออกอะค่ะ
อ่ะต่อ
ไอ้รุ่นที่มันพอใช้ได้แบบกลางๆอ่ะ
ครับ หมดใช่ไหม
ใช่มันไม่
เออ
คือมันไม่มีคนนำเข้ามา
เพราะว่าเพราะว่านี้มันเป็นเหมือนเซตพลาสติกเนาะเออ
แต่ว่า
มันต่างกันไหมครับหรือว่ามันก็คืออย่างนี้แหละแต่ว่า
ดี
ต่างต่างกัน
เราแค่
สองนิ้วเลยสองนิ้วก็ตัดเลยพอแถวที่ได้แล้ว
ต่างกันตรงที่ว่าอันเนี้ยมันเป็นกรรไกร
คะ
แถวที่สี่แล้วใช่ไหม
แบบ ถูก
อ่า
เอามาข้างๆ
คือเขาแบบ ถ้าติดอาสาหรือว่าเนี่ยนักเรียนอย่างเงี้ยก็คือเขาก็ไป
เอา แสกกลาง
ใส่กลาง
ซื้อไป คือมันราคามันไม่ได้แพง
อ๋อ
กลางไหม
หล่นจะเสียหายเขาไม่ได้ไอ้นี่ซีเรียสแต่อันเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่เอาไปทำงาน
อ่า งานจริงจังหน่อย
เป็นงานจริงจังแต่ว่าคนที่ฝึกอ่ะเขา
ไม่
เอามาแถวที่หนึ่ง
อยากมีกรรไกรแล้วเขาพอมีโทรศัพท์อ่ะเขาก็
อ่า
คีบเลย
ใช้ได้นึกออกไหมคะแต่เขา
อ่าอ่าอ่า
เลยสองนิ้วก็ตัด
ก็ระวังนิดนึงเพราะว่า
ก็มันเป็นเชฟก็อยากจะได้มีดดีๆ
เออประมาณนั้นประมาณนั้นค่ะอันนี้ก็
นั่นแหละ
เข้าใจ
คือทั่วไปคือ
อืม
หล่นเสียหายหรืออะไรระวัง
ดี
อ่าไว้
ฝึกเราไม่ชำนาญเราก็ไม่ได้ซีเรียส
ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวผมอันนี้เมียผมไปพรุ่งนี้เนี่ยถ้า
เออ อืม
ถ้าเดี๋ยวผมไปแกหาแกอีกรอบผมจะพาไปแล้วโทรมาถามพี่ว่าเออแล้วสองคู่สองพันห้า
ดี
คุณถ่ายรูปไว้ก็ได้นะไม่ไม่ไม่มีไม่มีของจริง
ยังมีไหม เออ ไม่มีแล้วใช่ไหมไม่มีของจริงนะ
รุ่นสองพันห้าจะเป็นรุ่นนี้แล้วแต่ว่าเป็นณณเออใช่
มีแต่ demo มีแต่ demo
เอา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 ให้ดูแบบเผื่อ
ตัดเลย
อยากแล้วกัน
made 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 pre-order only
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยรุ่นเนี้ยที่ใช้อ่ะคือดีมากแต่มันไม่ค่อยมีแล้วเนี่ยรุ่นเนี้ยที่ใช้เอง
ดี
เออ
คือ
ดี
อันนี้ก็อันนี้ดู in between จริงๆเพราะว่าอันนี้มันผมเห็นละ
work work มาก ใช่อ่ะ
precision มันดี
ดี
อันตัวเนี้ยมันเป็นตัวนะไม่มีสปานะเป็นเป็น
นั่นแหละสองนิ้วรอบศีรษะเลยตัดไปเรื่อย
อ่า
แล้วก็ค่อยๆเดินถอยหลังไป
เป็น เป็น สร้างมาประมาณสองพันห้า
ดี
บวกลบนะเพราะว่าตอนนี้ซื้อมามันเป็น
ดีค่อยๆอ่ะ
หลายปีแล้วแหละแต่
นั่นแหละ
อ่าอ่าอ่า
ถ้ามีราคาจะสูงที่มันมีไม่มี
นั่นแหละขยับ
ที่มันมีของเลย
ขาไปทีละหนึ่งก้าว
ใช่
มันมาก
ขยับไป
เนี่ยตัวนี้ใช้เอง
แต่แต่อันเนี้ยมันมันเป็นมันความละเอียดมากมันก็เลยอาจจะแพง
ดี
ใช่อาจจะมีราคาสูงแล้วตัวเนี้ยมันเหมาะมันเหมาะกับผู้หญิงเยอะมากเพราะว่าอะไรไซส์อ่ะมัน
ไม่โดนไม่โดน ไม่หมดด้วย ตัดให้หมดเลย
มันค่อนข้างมาตรฐานตัวนี้จะเป็นห้าสิบห้านิ้วนะ
เออแว่นตาก็ไม่ใส่
ตัวนี้จะไม่ใช่อ่า
ก็หมายถึงว่า
โอ้ยหนีบนิ้วตัวเองบอกว่าวะ
เนี่ยแล้วผู้หญิงส่วนใหญ่ที่เป็นเนี่ยเล็กๆไซส์เล็กๆใช่
อ่ะ นั่นแหละ ตรงนั้นก็ประมาณสักสามนิ้วก็ได้เพราะอะไร
แล้วคือมันใช้ได้เป็นไกลแพง
เพราะมันจุดขวัญ
คือมันสามารถ
เออขวัญเดี๋ยวหัวให้ต้องให้หัวมันทุยหน่อยไง
เด็ด
ลองดูถ่ายรูปไว้นะคะแล้วก็อยากได้
ไม่ต้องสอง
อันนี้อันนี้ซื้อเลย
รุ่นไหนก็ถาม
หรือคนไทยต้องต้อง
อันนี้ซื้อเลยอันนี้ซื้อเลย
ทุย
เสียใจ
เราเสียชื่ออะไรผมเมียผมที่มีของไปให้ป้าผม
จริงๆอ๋อเนี่ยเขาโทรมาตั้งแต่ว่าเมื่อตอนสิบโมง แล้วแหละ
โอ้
ก็จะเข้ามาว่าเออ
ผมก็เลยถามเขาเหมือนกันว่าทำไมคุณอยู่ดีคุณมีความรู้
เออ
expert เรื่องกรรไกรตัดผมได้ว่าอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ๋อมีคนเป็น เอฟ ซี แกใหญ่เอง
โอเคตัดไป
ดังไกลสิงคโปร์เลยนะเนี่ย
แต่น่าจะดังไกลทั่วโลก
ดี
มันมันมันเยอะมันเยอะมาก
อืม อ่าอันนี้ผมจ่ายเป็นเอ่อ
ดี
สแกนเนาะ
พร้อมเพย์หรือว่า
ได้เลยได้เลยไม่เอา
สตังค์ตัดได้ก็ตัดได้ก็จะตัด
ไม่มีค่ะ
ก็อันนี้เข้าใจแบบอย่างนี้แหละเออ
เคย ไม่ใช่เคยที่ร้านอะเคยมีนะแบบเนี้ยเครื่องแล้วลูกค้า ไม่ชอบใช้แบบใช้ส่วนใหญ่ใช้เป็นสเกมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แถวนี้แหละ เข้าใจ
แล้วเราต้องซื้อเครื่องหนึ่งต่อเดือนคิดดูแล้วสามสี่เครื่อง
อ๋อเออ
ดี
ก็ปาไปเป็นพัน
เขาคิดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่
ดี
หักภาษีจากเราแล้วสามเปอร์เซ็นต์ไม่พอนะเสียค่าเครื่องเราเดือน
ข้างๆประมาณเหลือสองนิ้วใช่ไหม
สองนิ้ว
เออ
ก็เลยแบบว่าเออคืนดีกว่า
คือถ้าศีรษะทุยอ่ะ
จำได้ว่าแบบ
สองนิ้วทั้งหัวเลย
ของ เอส ซี บี แต่ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเมื่อก่อนมันเป็นยังไง
ยังไงก็ทุยถูกไหม ศีรษะทุย แต่ถ้าผมคนไทยมันชอบหัวแบน
เออ เนี่ยเห็นว่าไม่มี
ก่อนโดนรายเดือนด้วย
ก็เผื่อเผื่อ
โดนรายเดือน
ยาวๆทุยหน่อยประมาณสามนิ้วด้านหลังอ่ะ
แล้วเคย เจอที่สาม
แล้วรับนับตอนไหนตั้งแต่กลางหลังไปหูไปมาใช่ไหม
ว่าสามมากกว่า
หลังไปหูซ้ายและขวา
โดนเยอะโดนเยอะ
เดี๋ยวนี้มีมีลิงก์นะ มีลิงก์ได้เท่าไหร่พัน
ดี
พันหกค่ะ มันเหลือน้อยมากตรงเนี้ย
ดี นั่นแหละ เธอไม่ต้องไปโค้งนิ้วเยอะนิดเอานิดหน่อยพอดีพอดีอย่าไปเยอะ เออเอาแค่ ให้มันได้สวย นั่นแหละ guideline ของเราอยู่นี่ใช่ไหม guideline อยู่นี่ guideline อยู่นี่นะ เอาชีพ guideline ไปด้วยเอาไหม
ภารกิจเสร็จสิ้น
เออ guideline อยู่นี่เห็น guideline ไหมเนี่ย
ดูดูข้างในหรือยังคะแกะดูข้างใน
ตัด
ข้างในนิดนึงก็ดีค่ะ
ดี
ขออนุญาตนะ
ดี ดี ต่อไป
ส่วนใหญ่ ไอส่งอยู่แล้ว
ไม่ต้องงอเยอะไม่ต้องงอเยอะนิดเดียวเอามาคีบไว้คีบไว้ ผมจะบอกว่าไม่ต้องงอเยอะ เออนั่นแหละกำลังสวย
เพราะว่ามือใหม่นะ
สวยสวย
อ่า
นี่แหละสสัญญาณของช่างตัดผมออกมาแล้ว
ในดัง
จิตวิญญาณ
ใช้เช็ดทุกครั้งก็เช็ด
มันอยู่ที่การคีบผมการกรีดด้วยนะมันมันจะออกมาเองอัตโนมัตินะ
โดนเหงื่อโดนอะไรก็คือเช็ดให้เรียบร้อยเลยเช็ดให้แห้งแล้วก็
ใช่ไหมครับรุ่นน้อง
น้ำมันมาหยดหนึ่งแล้วก็ทาแล้วก็
<laughs>
พยายามเก็บไว้ก่อนให้เรียบร้อย
นี่เอฟซี จากสิงคโปร์พี่
ถ้ามีซองหนังก็คือ
เอฟซี จากสิงคโปร์ ป้าเขาเป็น เอฟ ซี พูดภาษา
ถ้ามีซองหนังก็คือใส่ซองหนังก็จะดี
ฝรั่งเมื่อกี้
มีตรงไหน
เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
อ่ะทีนี้ก็ด้านหลังใช่ไหมคีบ
สีดำ
มาเริ่มใหม่
ก็เอา
อ่ะตั้งขึ้น
เออ
แบบที่หนึ่ง
แต่จะได้
นั่นแหละ
พอแทนไม่ ต้องมาโดนด่าทีหลังมันถึงซื้อ
นะมันมันจะดำเพราะว่ามันใหม่
นั่นแหละ ก็ตัด ดี
นี่ตรงข้อต่อ
ชมแล้วเป็นกำลังใจให้ช่าง
ก็คือหยดไอตัวสีดำ
ออมนะครับ
นี่ในหยดข้างล่าง
บางใหญ่
ๆอ๋อข้างๆอ๋อเวลาที่มันมันหยดลงมา
บางใหญ่ซิตี้หรือว่าบางบัวทองนะ
เพราะว่าสองแผ่นนี้
นนทบุรีนนทบุรี แม่จะชื่ออะไร
ไม่บอกค่ะเดี๋ยว
แล้วตรงนี้
ไม่รออีก
เดี๋ยวจะรอชื่อแม่หนู
เรื่องเยอะอีก เอาตัดไป
ไม่ได้มันของอยู่ข้างนอก
ใช่ครับ
แม่เธอคงเห็นอยู่แหละตอนนี้ดูได้ดูอยู่ จะจะเรียนตัดผมก็ติดติดต่อเข้ามานะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า นะ สถาบันก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะครับวันนี้ลาไปก่อน ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างใหญ่ด้วย สวัสดีครับ